สวัสดีครับพี่ๆทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่ สองไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะครับ เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลง ด้านหลังมองเห็นวิวภูเขาสวยงามมากนะครับ ขายยกแปลงเจ็ดล้านห้าแสนบาทครับแปลงที่ขายก็คือแปลงนี้ครับผม อยู่ฝั่งขวานะครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบ กิโลครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร สิบ กิโลครับ ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปือ เก้า กิโลครับ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสีกานางรองประมาณ สิบสี่ กิโลครับ ห่างจากหลวงพ่อปากแดงประมาณ หนึ่ง กิโลครับ ห่างจากถนนสี่เลนประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ผมขออนุญาตวนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นถนนหินคลุกทางสาธารณะความกว้าง แปด เมตรนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ อยู่ในซอยชุมชน มีเพื่อนบ้านมาตลอดทาง เดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับ จากจากถนนลาดยางเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณไม่เกิน สองร้อย เมตรนะครับ จากถนนสี่เลนมาถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณไม่เกิน แปดร้อย เมตรนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางประมาณ สามสิบเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังครับผมที่มองเห็นเป็นภูเขาสวยด้านหลังความกว้างประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายครับผมอยู่แนวเสาปูนฝั่งซ้ายครับผมความยาว เก้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ อยู่แนวเสาไฟฟ้าที่เราเห็นนะครับผมความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยมากนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยทำโคกหนองนาทำสวนทำเกษตรนะครับ ดินดี น้ำดีอุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีวิวเขาสวยลมเย็นสบายครับ หรือทำรีสอร์ทหรือทำโฮมสเตย์นะครับตามผมมาครับพาชมพื้นที่ข้างในเลยครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับผมนะครับตรงนี้ก็คือแนวฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเสาปูนเป็นแนวเขตฝั่งซ้ายครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ ที่เราเห็นก็คือโรงจอดรถได้สามคันนะครับ แล้วก็ข้างเคียงกำลังปลูกบ้านสร้างบ้านข้างเคียงนะครับผม แล้วก็ในฝั่งขวาก็จะเป็นเสาปูนเป็นแนวเขตนะครับ แล้วก็จะมองเห็นมีภูเขาสวยงามมากครับมีภูเขาครับ ดินแปลงนี้นะครับผมทำรีสอร์ทหรือทำโฮมสเตย์บรรยากาศดีมากนะครับผมวิวเขาสวยธรรมชาติร่มเย็นนะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ หรือปลูกบ้านพักอาศัยทำโคกหนองนาทำสวนทำเกษตรครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปด สองสอง หนึ่งสี่เก้า นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ